เฮ เคาะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้า บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินสูงสุด 800 บาท สบส.ใจดีเคาะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้า บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินสูงสุด 700-800 บาท กระตุ้นบริโภคในประเทศยาว 3 เดือน วันนี้ 16 กันยายน 2563 เวลา 13:30 น.ณ ตึกภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยหลังประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดโควิด -19 หรือสบส.ว่าสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญที่สุดก็คือการดูแลผู้มีรายได้น้อย จะทำอย่างไรมี2ส่วนคือส่วนแรกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน และส่วนที่2มีมาตรการเฉพาะกลุ่ม โดยให้ติดตามจากสำนักโฆษกต่อไป นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากระทรวงการคลังเสนอให้ที่ประชุมสบส.เพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจาก 200-300 บาทต่อเดือนเป็นคนละ 700-800 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2563 เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศให้เพิ่มมากขึ้นโดยผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับการช่วยเหลือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมจะไม่สามารถลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่งเนื่องจากได้รับการช่วยเหลือแล้วขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight นะครับ